เสียงลมพัดหวีดหวิว เสียงใบไม้ไหว แล้วเงียบกริบ กลางดึกคืนหนึ่ง ที่หมู่บ้านห้วยกะหลง เสียง ก๋อย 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 ดังขึ้นทีๆ เหมือนบางอย่างกระโดดไปมาในเงามืด ตามด้วยเสียงหายใจหนักๆ ใกล้เข้ามา ใกล้เข้ามา จนเหมือนอยู่ข้างหู มึง เอาลูกกูไปใช่ไหม เงาดำพุ่งเข้ามาในความมืด ดวงตาสีแดงเรืองแสงวาบ มันไม่ได้มาตัวเดียว เสียงหมาเห่ากระโชก เสียงคนร้องลั่น เสียงของหนักๆ กระแทกพื้น หมู่บ้านโกลาหล กองกอยมันบุกแล้ว คืนนี้ หมู่บ้านห้วยกะหลง จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป กลางดึกในหมู่บ้านห้วยกะหลง ลมพัดผ่านยอดไม้ เสียงกลองมอญดังแผ่วๆ คลอเคลียกับเสียงจิ้งหรีด เสียงนกกลางคืน และเสียงบางอย่างที่เหมือน ปีกกระพือ ฟืบ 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 มันไม่ใช่เสียงลม และมันก็ไม่ใช่เสียงนก มันเป็นเสียงที่ทำให้ทุกคนขนลุกซู่ ใครบางคน หรือบางอย่างกำลังบินอยู่เหนือหลังคาหมู่บ้าน แต่เดี๋ยวก่อน มันไม่ได้มาทำร้ายใคร และมันก็ไม่ได้มาขโมยเป็ดไก่เหมือนครั้งก่อน มันคือ ผีกระหังตาอู และที่สำคัญ มันไม่ได้มาคนเดียว ย้อนกลับไปที่ ภาคแรก เกิดอะไรขึ้น หมู่บ้านห้วยกะหลงเคยถูกผีร้ายเล่นงาน และไม่ใช่ใครอื่นไกล ตาอู นี่แหละ เดิมที ตาอูเป็นหมอผีเก่าของหมู่บ้าน แต่เขาอยากได้พลังที่แข็งแกร่งขึ้น เลยเผลอไปใช้มนต์ดำต้องห้าม แน่นอนว่าของพวกนี้มันไม่ใช่อะไรที่เล่นๆ ได้เหมือนสูตรทำต้มแซบ ผลก็คือ ตาอู โดนคำสาปกลายเป็นกระหังเต็มขั้น เขากลายเป็นปีศาจ และที่แย่ไปกว่านั้น เขาหิวตลอดเวลา ช่วงแรกๆ กินแค่ไก่กับหมูในเล้า พอชาวบ้านเริ่มรู้ตัว ก็จับตาดูเขา เลยต้องเปลี่ยนมากินเศษอาหารแทน ใช่ จากหมอผี กลายเป็นผีขอข้าวกินกลางดึก แต่ปัญหาที่ใหญ่กว่านั้นก็คือ เขาดันไปขโมยสุนัขของ อาโป ไปด้วย อาโป กัว หมาบีเกิลแห่งหมู่บ้าน อาโปเป็นชายหนุ่มชาวกะเหรี่ยงวัย 30 ปี ที่เติบโตมากับหมู่บ้านห้วยกลัง เขาเป็นคนเดียวในหมู่บ้านที่ไม่ค่อยเชื่อเรื่องผี แต่หมาของเขาหายไป และการที่ตื่นมาเจอรอยเลือด กับรอยเท้าประหลาดหน้าบ้าน ไม่ใช่เรื่องที่ทำให้ใจสงบแน่นอน มึง เอาหมากูไป นั่นคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้เขาลุกขึ้นมาล่ากระหังตัวเป็นๆ แต่โชคชะตาพลิกล็อก อาโปฆ่าตาอูไม่ได้ กระสุนปืนแก๊ปที่เขายิงใส่กระหังทะลุร่างไปเหมือนยิงลมเปล่าๆ การสวดคาถาของปู่มะกาก็ไม่ได้ผล และสุดท้าย ตาอูก็เป็นฝ่ายร้องขอชีวิตเอง ใช่ คุณฟังไม่ผิด กระหังที่ดูเหมือนจะเป็นผีสุดโหดที่ฆ่าชีวิตชาวบ้าน กลับกอดขาอาโปแล้วร้องขอชีวิตเพราะไม่ได้ตั้งใจขโมยหมา มันไม่ใช่แบบที่ทุกคนคิด หมาบีเกิลของอาโป กัว ดันวิ่งไปหาเขาเอง แล้วนั่งจ้องขอข้าวกิน ใช่แล้ว ผีกระหัง ตาอู ไม่ได้จับหมากิน แต่มันแบ่งข้าวให้หมากิน หลังจากที่ความจริงเปิดเผย อาโปก็รู้ว่าตาอู ไม่ได้เป็นผีร้ายที่ฆ่าคน มึงเป็นผีหรือขอทานกันแน่ อาโปถามขณะยืนกอดอกมองกระหังที่นั่งข้างๆหมาตัวเอง กูก็หิวเป็นนะเว้ย ตาอูเถียง พร้อมกับยกข้าวเหนียวที่ได้จากชาวบ้านขึ้นมากิน สุดท้ายเรื่องก็จบลงด้วยดี ตาอูให้สัญญาว่าจะไม่ยุ่งกับชาวบ้าน และจะบินออกไปหากินที่อื่น อาโปที่เคยตามล่าผีสุดชีวิต กลายมาเป็นคนที่ต้องช่วยหาข้าวให้ผีกินแทน จากคนล่าผี กลายเป็นคนที่ต้องดูแลผี แต่เรื่องยังไม่จบ ผีกองกอยกำลังมา แม้ว่าหมู่บ้านจะกลับมาสงบอีกครั้ง แต่ปัญหาใหม่ก็ตามมาติดๆ คืนนี้ ตาอู และอาโปต้องออกไปหาของป่า แต่กัว หมาบีเกิลจอมซน ดันไปคาบบางอย่างกลับมาด้วย และนี่แหละ คือจุดเริ่มต้นของฝันร้ายครั้งใหม่ กลางคืนที่หมู่บ้านห้วยกะหลง บรรยากาศเงียบสงัด ลมพัดผ่านยอดไม้ เสียงจิ้งหรีดขับขานเบาๆ ตามจังหวะของธรรมชาติ ไฟตะเกียงตามบ้านไม้เก่าๆ กระพริบไหวราวกับรับรู้ถึงบางสิ่งที่กำลังคืบคลานเข้ามา แต่แล้ว ความเงียบก็ถูกทำลาย เสียงเห่าของกัวดังขึ้น โฮ่ง โฮ่ง อาโปยืนกอดอกมองกัว หมาบีเกิลจอมซนที่กำลังคาบบางอย่างอยู่ในปาก มันกระดิกหางไปมา ตาเป็นประกายราวกับเจอของเล่นใหม่ ตาอูที่ยืนอยู่ข้างๆ ทำหน้าตื่น มึงไปขโมยอะไรของเขามาอีกแล้ว อาโปถอนหายใจ คราวก่อนมึงไปขโมยไก่บ้านผู้ใหญ่บ้าน กูต้องไปขอโทษแทบตาย คราวนี้มึงได้อะไรมาอีกวะ กัวปล่อยของในปากลงกับพื้น เดี๋ยวนะ นี่มัน ตาอูขยับเข้ามาดูใกล้ๆ แล้วตาเบิกโพลง อาโป นี่มัน เด็ก ใช่แล้ว เด็กตัวเล็กๆ ขนปกคลุมทั้งตัว หูแหลม ตาแดงกล่ำ และยังส่งเสียง ก๋อย ก๋อย เบาๆ อาโปถอยหลังทันที เดี๋ยวนะนี่มันลูกคนหรืออะไร ตาอูเอานิ้วจิ้มจิ้ม มันดูไม่ใช่คนอะแต่มันก็น่ารักดีนะ น่ารักกับผีนะสิ อาโปอุทาน กูว่าไอ้นี่ มันลูกผีแล้ว ลูกผี ผีอะไร ปูมกาที่นั่งเคี้ยวหมากอยู่หน้าบ้าน เงยหน้ามองภาพตรงหน้า แล้วถมน้ำหมักออกมาเต็มแรง บักอาโป มึงเอาอะไรมาวางไว้หน้าบ้านอีกแล้ววะ ตาอูรีบเล่าเรื่องที่เกิดขึ้น คือกัวมันไปวิ่งเล่นในป่า แล้วก็ ปูมการีตาจ้องเด็กน้อยขนดกที่กำลังหลับปุ๋ยอยู่ในอ้อมแขนของอาโป ตายหาแล้ว มึงไปขโมยลูกกองกอยมา กองกอย ถ้ามึงขโมยลูกมันมา พวกมันจะมาทวงคืน ปูมกาลุกพรวดพราด มือไม้สั่น ไอ้พวกกองกอยเป็นผีที่อันตรายที่สุดในป่านี้ ถ้ามึงเอาลูกมันมา มันไม่จบง่ายๆแน่ พวกมันไม่ได้มาเอาลูกคืนอย่างเดียว แต่มันจะเอาหัวใจของมึงไปด้วย อาโปหน้าเสีย เฮ้ยยอ กูไม่เกี่ยวกัวไปคาบมา ตาอูหันไปมองกัวที่นั่งกระดิกหางทำหน้าใสซื่อ โทษหมาอีกละ ตำนานผีกองกอย ที่ปู่มกาเล่า กองกอยไม่ใช่ผีธรรมดา พวกมันเป็นปีศาจโบราณของป่าแถบชายแดน พวกมันตัวเล็ก เท้ากลับหลัง ชอบกระโดดจากต้นไม้ต้นหนึ่งไปอีกต้นหนึ่ง พวกมันเคลื่อนไหวเร็วมาก ที่สำคัญ มันกินเลือดสดๆ เป็นอาหาร เชี่ยอาโปร้องลั่น มึงเล่นของแรงอีกแล้วใช่ไหมตาอู กูเปล่า กัวผิด ตาอูชี้นิ้วไปที่หมา กัวทำหน้างง มันมาแล้ว เสียงประหลาดดังมาจากชายป่า ปูมกาถอดสร้อยพระออกมาทันที มันมากันแล้วโว้ย เงาดำเล็กๆ กระโดดไปมาตามต้นไม้ ตาแดงเรืองแสงเป็นจุดๆใต้เงามืด มันไม่ได้มาตัวเดียว แต่มันยกฝูงมา เฮ้ย มีอะไรเกิดขึ้น ไก่หาย ไก่หาย เฮ้ย ใครโดนกัด ทั้งหมู่บ้านเริ่มโกลาหล กองกอยกระโดดลงมาจากต้นไม้ พวกมันวิ่งไปมาในเงามืด แต่ละตัวตัวเล็กเหมือนเด็กอายุ5 ขวบ แต่เคลื่อนไหวได้เร็วและเงียบสุดๆ คืนลูกกูมานะ เสียงหนึ่งดังขึ้นในเงามืด กองกอยที่ตัวใหญ่ที่สุดโผล่ออกมา อาโป ตาอู งานเข้าเต็มๆ อาโป ทำไงดีวะ กูจะไปรู้เหรอ กัวเห่าลั่น แล้ววิ่งไปคาบลูกกองกอยมา ทุกสายตาหันไปที่ลูกกองกอยในปากของมัน เอาลูกข้าคืนมาฮ่าฮ่าฮ่าโยนเลยมึง ตาอูทำท่าจะโยนลูกกองกอยคืนไปให้พ่อมัน แต่ก่อนที่เขาจะได้โยน เอ๊ะ นี่มัน ลูกกองกอยดันดูดสากตำข้าวของตาอูเข้าไปเต็มปาก ตายห่า มันกินสากของกู กลางดึกที่หมู่บ้านห้วยกะหลง เสียงประหลาดแหลมๆดังมาจากทุกทิศทางในป่า เงาดำเล็กๆกระโดดไปมาระหว่างต้นไม้ เสียงใบไม้ไหวซู่ซ่าเหมือนมีฝูงลิงกำลังกระโจนไปมาบนยอดไม้ แต่ปัญหาคือ นี่ไม่ใช่ลิง เสียงกองกอยกรีดร้องดังไปทั่วหมู่บ้าน และใช่ พวกมันไม่ได้มาตัวเดียว เอาละว่า กองกอย versus หมู่บ้าน ความวุ่นวายที่ไม่มีใครคาดคิด ไอ้อาโป งานเข้าแล้วโว้ย มึงก็ช่วยกูคิดสิวะ ทั้งหมู่บ้านเริ่มแตกตื่น ไก่กระเจิงไปทั่ว หมาหอนลั่น ชาวบ้านเปิดประตูออกมาดู แล้วก็ปิดทันที เมื่อเห็นเงาดำกระโดดไปมาอยู่บนหลังคา ปู่มะกาตะโกน พวกมันไม่ใช่แค่จะเอาลูกคืน แต่มันจะเล่นงานทุกคนที่เกี่ยวข้อง งั้นเอาลูกมันคืนไปเลยไหมวะ ปัญหาคือ มันไม่เอาแล้วไง ลูกกองกอยยังคงดูดสากตำข้าวของตาอูไม่ปล่อย เฮ้ย นี่มันอะไรวะ ทำไมลูกมึงกินสากของกู กองกอยตัวหนึ่งพยายามจะพุ่งเข้ามาเล่นงานอาโป แต่ดันสะดุดไก่ล้มขมำ แวะ ไก่ตกใจรีบบินหนี โอ้ย ใครเอาไก่มาวางไว้ตรงนี้ กองกอยอีกตัวพยายามจะขู่ตาอู แต่มันก้าวถอยหลังมากเกินไป พลัดตกบ่อน้ำหมู่บ้าน ตูม ตาอูยืนมองภาพตรงหน้าด้วยสีหน้ากึ่งสงสารกึ่งขำ นี่ผีหรือทีมตลกวะ พวกมันเก่งเรื่องล่า แต่มันดันซุ่มซ่ามโคตรๆแต่เดี๋ยวก่อน กองกอยของจริงมาแล้ว เสียงกระโดดบนต้นไม้เงียบลง ทุกอย่างดูสงบเกินไป อาโปขนลุก ทำไมมันเงียบแบบนี้วะ พวกมันกำลังเปลี่ยนแผน เงาดำตัวใหญ่กระโดดลงมากลางหมู่บ้าน ทุกคนเงียบกริบ ข้าจะไม่เอาลูกคืนแล้ว ข้าจะเอาของแลกเปลี่ยน ของแลกเปลี่ยน กองกอยตัวหัวหน้ามองไปรอบๆ มันหรี่ตาก่อนจะจ้องมาที่ กัวโฮง โฮง เดี๋ยวเดี๋ยวมึงจะเอาหมากูไปแทนลูกมึงไม่ได้นะ กองกอยลักหมา อาโปของขึ้น ก็ลูกข้าติดใจของพวกเจ้าแล้ว ข้าก็ต้องเอาบางอย่างไปแทน ลูกกองกอยดูดสากไม่ปล่อย กัวทำหน้าอึ้งแดก ก่อนจะวิ่งหนี มึงจะฆ่าหมากูไม่ได้ อาโปคำราม ตาอูตกใจ เฮ้ยเฮ้ยใจเย็น พูดกันดีๆ ไม่มีดีแล้ววอย โฮ่ง โฮ่ง กัววิ่งไปมาอย่างไม่รู้เรื่องรู้ราว จับมันมา สงครามหมู่บ้านห้วยกะหลง ตาอูบินขึ้นไปเตรียมรับมือ ปู่มะกาเริ่มสวดคาถาป้องกันหมู่บ้าน กัววิ่งหนีสุดชีวิต ไวกว่าผีกองกอย ชาวบ้านตื่นมาช่วยกันคนละมือคนละไม้ ข้าเอาลูกคืนไปไม่ได้ แต่ข้าจะไม่กลับมือเปล่า พวกมันพุ่งเข้ามาเต็มกำลัง ตาอูคว้าสากตำข้าวแล้วเหวี่ยงใส่เต็มแรง โอ้ยเจ็บโว้ย อาโปหยิบปืนแก๊ปขึ้นมายิงสวน ปัง แต่พวกมันเร็วกว่ากระสุน ความพีคที่ไม่คาดคิด ตาอูโดนกองกอยตัวเล็กๆกระโดดเกาะ โอ้ย ไอ้อาโป กูบินไม่ได้แล้ว ตาอูโดนเกาะ ถ้าอยากได้หมาคืน ต้องเอาลูกกลับมา ลูกกองกอยยังคงดูดสากอยู่ อาโปตัดสินใจ งั้นเอาคืนไปเลย อาโปโยนลูกกองกอย กลับไปให้หัวหน้ากองกอย ตุบ ลูกกองกอยร่วงลงพื้น กลิ้งไปชนหม้อข้าวของปู่มะกาหม้อข้าวแตก ปู่มะกาใครทำหม้อข้าวกู ข้าไม่ได้ตั้งใจ พวกมึงจะเถียงกันทำไมวะ สุดท้าย พวกมันจะยอมกลับไหม หมู่บ้านโกลาหล ตาอูบินไม่ได้ หม้อข้าวแตก กัววิ่งไม่หยุด กองกอยหัวหน้าส่งเสียงคำรามสุดท้าย ก่อนจะสบตากับลูกของมันที่ยังนั่งอมสากตำข้าวอยู่ ข้าเอาลูกคืนไปก็ได้ แต่พวกเจ้าอย่าหวังว่ามันจะจบแค่นี้ พวกมันค่อยๆกระโดดกลับเข้าป่า หายไปในเงามืด แต่ก่อนที่เงาสุดท้ายจะลับไป อาโปได้ยินเสียงกระซิบแผ่วๆ มันจะกลับมาอีก กลางดึกของคืนเดือนมืด หมู่บ้านห้วยกะหลงไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เสียง กอย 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 ดังมาจากทุกทิศทาง กองกอยหลายสิบตัวกระโดดจากต้นไม้ต้นหนึ่งไปอีกต้นหนึ่ง เงามืดเคลื่อนไหวรวดเร็วราวสายฟ้า มันกำลังจู่โจม อาโปกับตาอูยืนจ้องกันตาค้าง ท่ามกลางเสียงหมาหอนและชาวบ้านที่เริ่มโกลาหล กูบอกแล้วไงว่าพวกมันไม่ยอมจบง่ายๆ ปู่มกาตะโกนเสียงดัง พร้อมควักผ้ายันออกมาโบกไปมา อาโปหันไปมองกัว หมาบีเกิลจอมซนยังคงนั่งอยู่ข้างๆตาอู มันแลบลิ้นหอบเบาๆ เหมือนไม่รู้เรื่องอะไรเลย หมากูพากูซวยอีกแล้ว อาโปสบถ ไอ้หมา คืนลูกมันไปซะดีๆ ตาอูโวย กัวมองซ้ายมองขวา ก่อนจะทำสิ่งที่ทุกคนคาดไม่ถึง มันคาบลูกกองกอย แล้ววิ่งหนีไป เฮ้ยหมากู มันจะไปไหน มันพาลูกมันหนีไปแล้ว กองกอยตัวหัวหน้าเห็นลูกมันกำลังโดนหมาลากหนี มันคำรามเสียงดังจนทั้งป่าสะเทือน พวกเจ้าจะไม่มีวันหนีพ้น มันกระโดดพุ่งเข้ามาหาอาโปเต็มแรง อาโปเบิกตากว้าง ก่อนจะทำสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด เขาหยิบไหเหล้าของปู่มกาฟาดใส่หน้ากองกอย ป้า เงียบ เงียบสนิท กองกอยทั้งฝูงหยุดนิ่ง มันจ้องไปที่หัวหน้าของมันที่ตอนนี้นั่งกุมหัว ใครปาหัวข้า มึง กองกอยตัวหนึ่งร้องลั่น อาโปอึ้ง เฮ้ย มึงโดนของแข็งแค่นี้เอง ไม่ใช่โดนพระปางสมาธิฟาดสักหน่อย หัวหน้ากองกอยลุกขึ้นมา พร้อมกับเสียงลั่นป่า ฆ่ามันซะ ทันใดนั้นเอง กองกอยทั้งฝูงพุ่งเข้ามาโจมตี ตาอูบินขึ้นสูงเพื่อหลบ อาโปคว้าไม้ไผ่ข้างบ้านมาเป็นอาวุธ ปูมกาเริ่มพ่นคาถาชาวบ้านบางคนคว้าไม้กวาด วิ่งออกมาสมทบ ถึงแม้จะไม่รู้ว่ามันจะช่วยอะไรได้ก็ตาม พวกมันเร็วเกินไป อาโปร้อง ให้กูจัดการเอง ตาอูตะโกน เขาหมุนตัวกลางอากาศ แล้วเหวี่ยงสากตำเข้าใส่กองกอยตัวหนึ่งเต็มๆ ป้า เสียงดังสนั่น กองกอยกระเด็นกลิ้งไปหลายตลบ ก่อนจะนั่งนิ่ง อาโปมองภาพตรงหน้าแล้วพูดไม่ออก เฮ้ย กองกอยก็มึนได้ด้วยเหรอวะ ก็พวกกูไม่ใช่ผีล่องหนนี่ ตาอูไม่รอช้า หมุนตัวกลางอากาศแล้วฟาดสักใส่กองกอยอีกตัว มันปลิวไปชนกำแพงบ้าน ในขณะที่การต่อสู้ดำเนินไป กองกอยหลายตัวพยายามปีนขึ้นหลังคาบ้าน กัวในขณะนั้น วิ่งหนีไปไกล มันกำลังคาบลูกกองกอยวิ่งไปทั่วหมู่บ้าน ลูกกองกอยยังดูดสากตำข้าวไม่ปล่อย เฮ้ย มันจะเอาไปไหนวะ ตาอูตะโกน มันพาไปซ่อนแน่ๆ กัววิ่งเข้าไปในยุ้งข้าวของปุมกา ก่อนจะวางลูกกองกอยลง แล้ววิ่งมาหลบข้างอาโป หัวหน้ากองกอยเห็นเข้าก็แผดเสียง ลูกข้ามันพุ่งเข้าไป แต่ ปัง อาโปลั่นไกปืนแก๊ป กระสุนฝังเข้ากลางอกกองกอย แต่มันยืนมองตาปริบๆ เจ็บ แต่ไม่ตาย อาโปหน้าเสีย ฮ่า ลืมไปว่าพวกมันเป็นปีศาจ ฮ่าฮ่าฮ่าคราวนี้ถึงตาข้าแล้ว ตาอูบินขึ้นสูง มองลงไปเห็นทุกอย่างโกลาหลสุดขีด อาโปเราต้องทำให้พวกมันไปจากที่นี่ เอางี้ดีไหม อาโปคว้ากระบุงข้าวเหนียวของปุมกา มึงจะทำอะไร พวกมันชอบเลือดใช่ไหมงั้นกูจะให้ข้าวเหนียวคลุกเลือดพริก แล้วพวกมันจะกินไหมวะ ก็ต้องลองดู อาโปโยนข้าวเหนียวคลุกเลือดพริกไปกลางลานบ้าน กองกอยมองซ้ายมองขวา ก่อนที่ตัวหนึ่งจะตะโกน กลิ่นดีว่า แล้วพวกมันก็รุมแย่งกันกิน โอ้ย เผ็ด หัวหน้ากองกอยหน้าแดงก่ำเพราะเผ็ด มันกระโดดถอยไปตั้งหลัก ก่อนจะหันไปสบตากับลูกของมันที่ยังดูดสากอยู่ ข้าแพ้ก็ได้เอาลูกข้าคืนมา อาโปและตาอุสบตากัน ก่อนจะส่งลูกกองกอยคืนไป หัวหน้ากองกอยพยักหน้า ก่อนจะตะโกน พวกเรา กลับป่า แล้วทั้งหมดก็กระโดดหายไปในเงามืด ตาอูถอนหายใจ กูเหนื่อย อาโปนั่งลงกับพื้น กูก็เหมือนกัน ปูมกามองไปรอบๆ หมู่บ้านที่พังพินาศ พรุ่งนี้มึงสองคนต้องช่วยซ่อมหมู่บ้านด้วย หลังจากศึกระหว่างหมู่บ้านห้วยกลั่งกับฝูงกองกอยจบลง หมู่บ้านก็กลับเข้าสู่ความเงียบอีกครั้ง เงียบ แต่ไม่ใช่ความเงียบสงบ มันเป็นความเงียบของซากปรักหักพัง หลังคาบ้านหลายหลังพังยับ จากพวกกองกอยที่กระโดดไปมา คอกไก่ที่เคยเต็มไปด้วยเป็ดไก่ บัดนี้เหลือแต่ขนปลิวว่อน บางตัวรอดชีวิตแต่ขนหลุดลุ่ย เหมือนเพิ่งรอดจากสนามรบ อาโปนั่งกุมขมับ มึงดูหมู่บ้านเราสิ เหมือนเพิ่งผ่านสงครามกลางเมืองเลย ตาอูยืนกอดอก กูว่ามึงต้องเรียกว่าสงคราม กองกอยคลั่ง มากกว่า ปูมกาเดินลากไม้เท้าผ่านพวกเขา หน้าตานิ่งสงบแต่แววตาเต็มไปด้วยความอาฆาต พรุ่งนี้ พวกมึงต้องช่วยกันซ่อมหมู่บ้าน ซ่อมหลังคา แล้วก็กวาดลานบ้านให้สะอาด อาโปสะดุ้งเฮือก เดี๋ยวปู่ ทำไมกูต้องทำด้วย ปูมกาหยุดเดิน หันมามองหน้าอาโปแบบนิ่งก่อนพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงราบเรียบแต่โคตรกดดัน ก็เพราะว่าทั้งหมดนี่ มึงเป็นคนเริ่มไง กัวมันเป็นคนคาบลูกกองกอยมาเอง อาโปแย้งเสียงดัง ก่อนจะหันไปมองกัว ที่นอนหงายท้องอยู่ข้างๆ มันแลบลิ้นออกมาเหมือนไม่รู้เรื่อง ไอ้หมา ตื่นมาช่วยกูพูดหน่อย ตาอูหัวเราะจนแทบกลิ้ง สรุปกูเป็นผี แต่กูยังทำความสะอาดหมู่บ้านได้ ส่วนมึงเป็นคน แต่ดันให้หมาเถียงแทนตัวเอง กูนับถือจริงๆ อาโปถอนหายใจเฮือกใหญ่ โว้ย พรุ่งนี้กูต้องไปตัดฟืน ซ่อมบ้าน ซ่อมคอกไก่ แล้วก็ต้องลากไอ้หมานี่ไปขอโทษชาวบ้านอีก ชีวิตกูมันอะไรกันวะเนี่ย ปูมะกาเหลือบมองซากไก่ที่เหลือแต่กระดูก ก่อนจะถอนหายใจ ว่าแต่ มึงจะเอาไก่ที่เหลือไม่กี่ตัวนี้ เลี้ยงไว้พอกินได้ยังไงวะอาโป อาโปนิ่งไปครู่หนึ่ง แล้วเขาก็หันไปมองตาอูช้าๆ กูว่าเราต้องออกไปหาของป่าแล้วว่า วันรุ่งขึ้น อาโปกับตาอูเดินเข้าไปในป่าลึก หลังจากที่ต้องเหนื่อยกับการช่วยซ่อมหมู่บ้านไปครึ่งวัน อาโปเริ่มบ่นเรื่องการแบกไม้ไผ่ ตอกสังกะสี และทำกับดักใหม่ให้ชาวบ้าน แต่สิ่งที่เขาอยากบ่นที่สุดคือ ทำไมกูต้องเป็นคนไปหาอาหารวะ ในเมื่อมึงเป็นผีก็หาเองดิ ตาอูยักไหล่ กูก็เป็นกระหังนะเว้ย ไม่ใช่ผีป่า กูกินได้แต่ของกินปกติ ไม่ใช่ไปล่าเสือ ล่ากวาง แบบพวกผีดิบในหนังจีน แต่กูเห็นมึงกินไก่ชาวบ้านได้ตลอดเลยนะ อันนั้นมันเรื่องก่อนกูจะเลิกเป็นผีตัวแสบ อาโปกรอกตา แล้ววันนี้จะเอาอะไรกินดี ล่าไก่ป่าหรือหาปลา ตาอูครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะชี้ไปที่ต้นกล้วย มึงคิดยังไงกับ กล้วย วะ อาโปทำหน้าสับสน มึงจะให้กูกินกล้วยแทนข้าวเหรอ ก็ไม่ใช่ แต่กล้วยมันห่างง่าย มึงดูดิ นั่นไง มีต้นหนึ่งล้มอยู่แล้วด้วย ไม่ต้องปีนไปตัด อาโปมองไปตามที่ตาอูชี้ แล้วก็เห็นต้นกล้วยที่ล้มอยู่จริง แต่ที่แปลกก็คือ กล้วยที่ล้มอยู่มันเหมือนถูก ขุดราก โดนบางอย่างลากไปจากที่เดิม เดี๋ยวนะ เขากับตาอูมองหน้ากัน ก่อนที่ความเงียบจะปกคลุม กองกอย มันกลับมาอีกแล้วหรือเปล่าวะ อาโปก็ลืนน้ำลาย ก่อนจะค่อยก้าวไปข้างหน้า เขากวาดตามองรอบป่า บรรยากาศมันเงียบผิดปกติ นกที่เคยร้องเสียงดัง กลับไม่มีเสียงใดแม้แต่น้อย นี่มันไม่ใช่เรื่องดีแน่ๆ ตาอูที่บินอยู่เหนือหัวอาโปก็รู้สึกแปลกเช่นกัน เฮ้ย กูว่าเราควรกลับไปที่หมู่บ้านก่อนดีกว่านะ แต่มึงไม่อยากได้กล้วยเหรอ กูยอมอดวันนี้ดีกว่ามาโดนอะไรก็ไม่รู้ลากไปแดก อาโปกำลังจะตอบอะไรสักอย่าง แต่ก่อนที่เขาจะได้พูด เสียงบางอย่างก็ดังขึ้นในเงามืด กอย กอย เสียงนั้นมาอีกแล้ว เฮ้ย ไม่เอาแล้ววอย อาโปตะโกน ก่อนจะวิ่งเต็มสปีดกลับไปทางหมู่บ้าน ตาอูบินตามไปอย่างรวดเร็ว กูบินได้แต่มึงอย่าทิ้งกัว ไอ้หมา วิ่งเร็วเข้า หลังจากที่ทั้งสามพากันวิ่งหนีกลับมาที่หมู่บ้าน อาโปนั่งหอบอยู่ตรงลานบ้าน ส่วนตาอูก็ลอยตัวไปพิงเสาบ้านอย่างหมดแรง เฮ้อ กูนึกว่าจบเรื่องกองกอยไปแล้ว ปูมะกาเดินออกมาดูพวกเขา ก่อนจะถอนหายใจหนัก ข้าก็หวังว่ามันจะจบ แต่ก่อนที่ทุกคนจะได้พักผ่อน เสียงบางอย่างก็ดังขึ้นจากหลังคาบ้าน ฟืบ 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 เสียงที่พวกเขาคุ้นเคย แต่คราวนี้ มันไม่ได้เป็นเสียงของตาอู ฮิว ทุกคนเงยหน้าขึ้นมอง และที่นั่น พวกเขาเห็น บางสิ่งที่ไม่มีใครอยากเห็นตอนกลางคืน เฮ้ย มึงเป็นกระหังตัวใหม่เหรอวะ สิ่งนั้นเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะพูดด้วยเสียงแหบแห้ง ข้าคือ พี่ชายของตาอู อาโปสติแตก กูขอลาออกจากชีวิตนี้เลยได้ไหมวะ ตาอูตกใจ เฮ้ย กูมีพี่ชายตั้งแต่เมื่อไหร่ และนี่คือจุดเริ่มต้นของตำนานกระหังคู่หู แต่เรื่องนี้มันอาจจะยังไม่จบแค่นี้ เมื่อหมู่บ้านห้วยกะหลงยังไม่หมดเรื่องสยอง กระหังตัวใหม่กำลังมา เรื่องนี้มันยังไม่จบ หรือจริงแล้วมันเพิ่งเริ่มต้น ติดตามตอนต่อไป หรืออาจจะไม่ต่อ เป็นอย่างไรบ้างครับ ท่านผู้ฟัง กับเรื่องเล่าของกองกอยนวันนี้สำหรับเกณฑ์วัดพลังความหลอนของกองกอย จากการประมวลผลคะแนนด้วย AI ได้คะแนน 6 เต็ม 10 เลยทีเดียวครับ ถือว่าเป็นตัวเลขกลางๆ อาจจะเป็นเพราะ รูปร่างเล็กและดูไม่น่ากลัวมากนัก เมื่อเทียบกับผีไทยตัวอื่นๆ แต่ตาแดงและเสียงกระโดดของมันทำให้ขนลุกได้ ความสามารถในการล่าเหยื่อ และการดูดเลือดสดๆ ทำให้มันมีความอันตรายสูง โดยเฉพาะกับคนที่เดินป่าเพียงลำพัง เสียง ก๋อย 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 ที่ดังใกล้เข้ามาเรื่อยๆในป่ามืด สามารถทำให้ใครก็ตามที่ได้ยิน ขนลุกได้แน่นอน พวกมันกระโดดได้เร็วมาก ยากที่จะหนีได้พ้น และยังสามารถซุ่มโจมตีจากเงามืดได้ แม้มันจะน่ากลัวและไล่ล่าเหยื่อได้เก่ง แต่มันมีข้อเสียคือ ซุ่มซ่าม บางตัวกระโดดผิดทิศผิดทางเอง หรือสะดุดขาตัวเอง ทำให้มันมีช่องโหว่ สรุปเกี่ยวกับความเชื่อ ผีกองกอย ผีกองกอย เป็นหนึ่งในผีพื้นบ้านที่ได้รับการเล่าขานในแถบภาคเหนือและภาคอีสานของไทย รวมถึงพื้นที่ป่าลึกตามแนวชายแดนไทย ลาว โดยเชื่อกันว่าเป็น ผีป่าผู้หิวโหย ที่มักปรากฏตัวในเวลากลางคืน ลักษณะของมันแตกต่างกันไปตามตำนาน แต่โดยทั่วไปมักจะมี รูปร่างเล็กเหมือนเด็ก หูแหลม ตาแดง และมีเท้าหันกลับหลัง ลักษณะและพฤติกรรมของกองกอย 1. รูปร่างคล้ายเด็กหรือมนุษย์แคระผอมแห้ง หนังเหี่ยวย่น บางครั้งมีขนปกคลุมทั่วตัว 2. เดินด้วยการกระโดดคล้ายจิงโจ้ เสียง ก๋อย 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 ของมันคือเสียงเท้ากระแทกพื้นเวลามันกระโดด 3. เท้าหันกลับหลัง เชื่อว่าเป็นกลไกธรรมชาติเพื่อป้องกันไม่ให้มนุษย์ตามรอยได้ 4. กินเลือดและเนื้อสด นิยมดูดเลือดเหยื่อที่เป็นสัตว์ป่า หรือแม้แต่มนุษย์ที่หลงทาง 5. ชอบออกหากินเวลากลางคืน มันมักจะแฝงตัวอยู่ในป่าทึบและเงียบสงัด เมื่อถึงเวลาก็จะออกล่าเหยื่อ 6. ขโมยเด็กหรือสัตว์เลี้ยง มีความเชื่อว่าหากเด็กเล็กๆ หายตัวไปในป่า อาจเป็นฝีมือของกองกอยอ ตำนานที่เล่าขานเกี่ยวกับกองกอย 1. กองกอยกับพรานป่า เล่ากันว่าพรานที่เดินป่าตอนกลางคืนมักได้ยินเสียง ก๋อยๆ ตามหลัง หากหันไปมอง มักจะพบเงาดำตัวเล็กๆ กระโดดไปมา ถ้าหนีไม่ทัน พวกมันจะกระโดดเกาะหลัง แล้วดูดเลือดพรานจนหมดตัว 2. กองกอยกับการขโมยเด็ก ในบางพื้นที่เชื่อว่า ถ้าผู้หญิงตั้งครรภ์เดินป่าโดยไม่มีเครื่องราง กองกอยอาจมาแย่งลูกไปก่อนคลอด หรือขโมยทารกแรกเกิดไปเลี้ยง 3. กองกอยกับของเซ่นไหว้ ชาวบ้านบางแห่งเชื่อว่าหากต้องเดินป่าตอนกลางคืน ควรเตรียมข้าวเหนียวไก่ย่าง หรือเลือดสดๆวางไว้ริมทาง เพื่อให้กองกอยกินแทนตัวเอง วิธีป้องกันและหลบหนีกองกอย ท่องคาถาไล่กองกอย คาถาหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ว่ากันว่าช่วยป้องกันพวกมันได้ ทาเลือดสัตว์ที่ตายแล้ว เชื่อว่ากองกอยชอบกินของสด หากเห็นว่าเหยื่อ เหมือนตายแล้ว มันจะไม่สนใจ ปีนต้นไม้สูง เนื่องจากกองกอยกระโดดสูงได้จำกัด การปีนขึ้นที่สูงอาจช่วยให้รอดจากการถูกล่า เครื่องรางศักดิ์สิทธิ์ เช่น มีดหมอ ตะกรุด หรือพระเครื่องบางชนิดที่เชื่อกันว่าขับไล่กองกอยได้ แม้ว่าความเชื่อเกี่ยวกับผีกองกอย จะเป็นเรื่องเล่าที่สืบทอดกันมาเป็นร้อยปี แต่ในปัจจุบันนักวิชาการบางกลุ่มเชื่อว่า ตำนานกองกอยอาจเกิดจากการพบเห็นมนุษย์เผ่าพื้นเมือง ที่อาศัยอยู่ในป่าลึก ซึ่งอาจมีร่างกายเล็กเดินแบบกระโดด และใช้ชีวิตในลักษณะที่ดูแปลกตาเมื่อเทียบกับวิถีของชาวบ้านทั่วไป แต่ถึงอย่างนั้น ตำนานของกองกอยก็ยังคงอยู่ และยังคงสร้างความหวาดกลัวให้กับคนที่ต้องเดินป่าตอนกลางคืนได้เสมอ แล้วคุณล่ะ ถ้าวันหนึ่งต้องเดินป่าตอนกลางคืน แล้วได้ยินเสียง ก๋อย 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 ดังมาจากด้านหลัง คุณจะกล้าหันไปมองไหม